สวัสดีครับ นิติยุทธรัตนาวาในครานี้ ถือเป็นความโชคดีที่ได้เห็น นักการเมืองรุ่นใหม่ใช้ประเด็น หัวไม่เย็นก็เล่นได้ในเวที รอยต่อทางการเมืองเรื่องปะทุ ที่ร้อนแรงแฝงดุและเสียดสี ทั้งเสือกสอนเสี้ยมดุด่าปาดามี ต่างก็มีความคิดแตกต่างกัน กฎหมายไทยซับซ้อนยอกย้อนยุ่ง ดูนังนุงยุ่งกันจริงทุกสิ่งสรร ทั้งหมกเม็ดเกล็ดแฝงแบ่งหลืบชั้น สารพันหลุมพรางสร้างดักรอ สมการการเมืองเรื่องไหวพริบ ในบางครั้งต้องหักดิบไม่ไปต่อ การให้เกียรติแก่กันมันเกินพอ ไม่ไปต่อหยุดสัมพันธ์มันก็ควร รณยุทธนิติรัฐสหัสขันธ์ คือเท่าทันทางปัญญาที่ครบถ้วน กระสุนแพ้กระแสที่แปรปรวน เสียงที่ได้ใจร้วนๆระดมมา หลังสภาเปิดสมบูรณ์จำรูญรัฐ ก็จะเห็นการกำจัดทุกปัญหา การตัดเสริมเติมแต่งรัฐนาวา ประสบการณ์และปัญญามาครบครัน อีกสี่ปี ถ้าคาอยู่ครบวาระ ก็จะหมดซากขยะไม่สร้างสรรค์ ประชาชนคนไทยได้เท่าทัน การเมืองไทยในภาพนั้นเริ่มถักทอ ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ ช่วงชีวิตคนเราไม่ยาวนัก ทำสิ่งที่รัก ทำดีมีสุขใส วันพรุ่งนี้ใช่จะเห็นเป็นเช่นไร จนสุขใจทำวันนี้ให้ดีพอ ชีวิตไม่ต้องดีที่สุด แต่มีความสุขกับสิ่งที่ทำ ก็พอ บางครั้งคนเรียนเก่งนั้นเป็นเรื่องดี แต่ถ้าเรียนเก่งแต่ว่าไม่มีเพื่อนนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าลำบากใจ เราต้องได้ทั้ง ความรู้ดีคือเรียนเก่งและได้ทั้งสังคมคือมีเพื่อน นกมีขนคนมีปีกจึง